มาดูอีกกลุ่มนะคะมะพร้าวน้ำหอมกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะที่นี่ก็มีการส่งเสริมการผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะสร้างอัตลักษณ์เป็น จี ไอ หรือว่าสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะพร้าวน้ำหอมราชบุรีค่ะมีการจัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวนะคะและก็ที่น่าสนใจคือมีการวิจัยสร้างมูลค่าเพิ่มจากส่วนเหลือทิ้งเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มรายได้ค่ะ
ครับการพัฒนาตั้งแต่เรื่องของฟาร์มของเราเลย ที่เรานำเทคโนโลยีต่างๆนำมาใช้ในฟาร์มเราให้ฟาร์มของเราเนี่ยปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีมีมีผลตอบแทนที่ดีขึ้นในในเรื่องของฟาร์มนะครับ
อืม
มะพร้าวของเราเนี่ยก็มีคุณภาพที่ดีตรงกับความต้องการของตลาด
ค่ะ
แล้วก็ได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะมีมาตรฐานพร้อมสำหรับการส่งออก
อืม
นี่เป็นหัวใจอย่างแรกเลยที่เราได้
ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ยเรานำสินค้าเข้ามาแปรรูปเนี่ยเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราเนี่ยทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีตรงกับความต้องการตลาด
อืม ค่ะ
มี value มี packaging มีคุณมีคุณภาพที่เหมาะสมที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศเพื่อเพิ่มรายได้
ค่ะ
สุดท้ายที่ที่สำคัญที่สุดคือการเพิ่มรายได้ให้กับมูลค่าสินค้าของเรา
อืม
ทำให้ตลาดเนี่ยตอบรับแล้วมีความต้องการอย่างมากในเรื่องของคุณภาพสินค้าที่ดี ตรงกับความต้องการของตลาดไม่ว่าเรื่องของรสชาติที่เป็นอัตลักษณ์มากๆคือเรื่องของความหอมความหวาน
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญของมะพร้าวน้ำหอมไทยเรา
ค่ะ
ที่จะทำให้ทำให้คนต่างชาติเนี่ยนิยมชมชอบแล้วก็ประทับใจแล้วก็จะดื่มน้ำมะพร้าวของไทยเราไปตลอด สิ่งนี้เราต้องช่วยกันรักษาคุณภาพเป็นหัวใจแรกเลย
ค่ะ
แล้วก็รักษาคุณภาพในเรื่องของรสชาติ อัตลักษณ์ที่สำคัญหวานหอมนะครับ
อืม
เรื่องของสายพันธุ์ที่ดีในการขยายพันธุ์ต่อๆไปหรือเพื่อที่จะรักษาตลาดโลกที่เป็นตลาดสำคัญของเราไว้เนี่ยให้กับเป็นตลาดของประเทศไทยเราตลอดไป
ส่วนเรื่องราคานะคะคุณณรงค์ศักดิ์บอกว่าหลังใช้ BCG Model ค่ะราคามะพร้าวน้ำหอมก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะคะสมัยก่อนเนี่ยราคาเฉลี่ยลูกละไม่เกินห้าบาทแต่ว่าปัจจุบันค่ะราคาเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ เก้าถึงสิบ บาทเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นผลดีต่อเกษตรกรอย่างมากค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็บอกว่าจะมีการประยุกต์ใช้ BCG Model ในเชิงพื้นที่ให้มากขึ้นค่ะคุณภาวดีคุณจิราชาตาแล้วก็จะมีการต่อยอดไปในพื้นที่ที่มีฐานการพัฒนาอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มที่มีวิสาหกิจชุมชนหรือว่า Young Smart Farmer ต่างๆค่ะเพื่อให้ BCG Model เนี่ยนะคะมีการพัฒนาที่ชัดเจนแล้วก็ยกระดับรายได้ของเกษตรกรไทยค่ะ